สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะ
สาธุ ลำดับต่อจากนี้จะได้กราบอาราธนา ก็เลยได้มีโครงการบูรณปฏิสังขรณ์องค์พระเจดีย์ขึ้น เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสมหามงคลหกรอบ เจ็ดสิบสอง พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ด้วย แล้วก็เพื่อเป็นการบูรณปฏิสังขรณ์ให้มีความมั่นคงถาวรสมกับเป็นโบราณสถาน อยู่คู่กับแผ่นดินไทยของเรา ซึ่งเป็นคุณค่าทางประวัติศาสตร์ และเป็นคุณค่าทางศิลปกรรมนะครับ ซึ่งการบูรณะนี้วัดสระเกศนะครับได้ร่วมกับกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมนะครับได้ดำเนินการเริ่มบูรณะมาตั้งแต่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา แล้วเสร็จนะครับประมาณกุมภาพันธ์ปีหน้า นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงกรกฎาคมที่จะถึงนี้ซึ่งเป็นเดือนมหามงคลก็จะเปิด ในส่วนยอดพระเจดีย์ให้ได้รับชมกันนะครับหลังจากที่ปิดปรับปรุงมา สองสามเดือนแล้วนะครับ